สวัสดีครับพบกันที่ช่อง IHAVE เรือใบของเราอีกเช่นเคยนะครับประตูที่สองมหัศจรรย์มากเป๊ปชูฮาลันด์ตัวพลิกเกมช่วยแมนซิตี้ถล่มเซาเป๊ปกูดิล่ากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ชี้เออร์ลิงฮาลันด์ตัวพลิกเกมของจริงหลังเกมบุกกระซวกเซาท์แฮมป์ตันสี่ประตูต่อหนึ่งพร้อมระบุลูก สามศูนย์ ของฮาลันด์ยิงได้มหัศจรรย์สุดๆทำสองประตูสำคัญช่วยทัพเรือใบสีฟ้าบุกถล่มเซาท์แฮมป์ตันสี่ประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่แปดเมษายนที่ผ่านมาครึ่งแรกเกมทำท่าจะจบลงด้วยสกอร์เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์แต่นาทีที่ สี่สิบห้า ฮาลันด์ซึ่งเพิ่งกลับมาฟิตสมบูรณ์ขึ้นโขกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากนั้นช่วงครึ่งหลังในนาทีที่ ห้าสิบแปด เรือใบสีฟ้าหนีเจ้าถิ่นเป็นสองประตูต่อศูนย์จากแจ็คกิริตก่อนที่ฮาลันด์โชว์ลูกยิงท่ายากช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นำสามประตูต่อศูนย์และถือเป็นประตูที่สองของเจ้าตัวในเกมนี้ด้วยถึงแม้นาทีที่ เจ็ดสิบสอง นักบุญได้ประตูตีไข่แตกจากเซกูมาราแต่หลังจากนั้นแค่สามนาทีแมนซิตี้มาได้ประตูปิดท้ายสี่ประตูต่อหนึ่งจากการสังหารลูกจุดโทษของฮูเลียนฮันวาเรสที่ลงสำรองมาแทนฮาลันด์ซึ่งชัยชนะนัดนี้ทำให้เรือใบสีฟ้าที่รั้งอันดับสองในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกมีเพิ่มเป็น หกสิบเจ็ด แต้มจากการลงแข่งขัน ยี่สิบเก้า นัดไล่อาร์เซนอลทีมจ่าฝูงขึ้นมาเหลือ ห้า แต้มสำหรับฤดูกาลนี้ฮาลันด์กระทุ้งไปแล้ว สี่สิบสี่ ประตูจากการลงเล่นให้แมนเชสเตอร์ซิตี้รวมทุกรายการ สามสิบแปด นัดนะครับของมันแน่อยู่แล้วชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง IHAVE เรือใบของเราด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ